ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ รถไถเดินตามนะคะ NT 141 Max นะคะ โครงตรานก แล้วก็เครื่องยนต์ Golden Bow 140 นะคะ ราคาโครงอยู่ที่ 43,500 ราคาเครื่องอยู่ที่ 28,500 บาทนะคะ ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มารับเซตนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ ราคานี้นะคะโดนโดนใจเลยนะคะ ส่งให้ถึงบ้านนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่จากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้เราติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ตัวโครงนกก็รับประกัน 1 ปี ตัวเครื่องยนต์ก็รับประกัน 1 ปีนะคะ จัดส่งให้ถึงที่ ตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็นใบ6วง27ค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งอยู่บ้านนาเชือก ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เบอร์โทรสอบถาม 097-971-2677 มีบริการจัดส่งทั่วไทยเลยค่ะ อันนี้เราจะทำการยกขึ้นนะคะ อันนี้ลูกค้ามาซื้อเครื่องมือสองด้วยนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เครื่อง ET 110นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 15,000 บาท รับประกันให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์มือสอง นี่เรามาจะใช้รถยกขึ้นนะคะ แล้วก็ไปส่งลูกค้าที่งานนาเลย ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ฝากไว้ด้วยนะคะ สอบถามก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เรามีจัดจำหน่ายทั้งคูโบต้าแล้วก็โกลเด้นโบนะคะ มีรับประกันให้ทุกตัว มีส่วนลดให้ทุกตัว จะปัก GPS มาก็พิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้านะคะ มีสินค้าให้เลือกนะคะ หลากหลายรุ่นหลากหลายรายการ ทั้งรถแทรกเตอร์แล้วก็รถไถเดินตามนะคะ ครบวงจรเลย ลูกค้าอยากสอบถามก็โทรเข้ามาได้เลย หรือจะทักมาที่เพจ Facebook ร้านนะคะ โทรทักมาก่อนก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นโครง Golden Bow นะคะเซตนี้นะคะ ทั้งเครื่องทั้งโครงประกัน 1 ปีราคา 53,000นะคะ เซตโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงนกนะคะ บังโคลนห่อเรือนะคะ ตอนนี้จะเป็นบังโคลนห่อเรือนะคะ นกเล็กนกใหญ่ 141 แม็ก 16 นะคะ แล้วก็มุ้ยเล้งบางนามีค่ะมุ้ยเล้งบางนา เครื่องยนต์รุ่นต่างๆ
ไป นี่
นี่ทำการยัดใส่รถให้ลูกค้าค่ะ ไปส่งด้วย ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์